สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะ โอ้ย สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีทั้งคนไทยคนลาวเด้อนะ เมื่อคืนทันกันไหมคะ ไลฟ์สด <laughs> มีไลฟ์สดนะทุกคน เมื่อคืนน่ะ <laughs> ไม่ทันน้องๆเด้อ กลับบ้านมาเย็นไหนจะนะ ดูแลสามีกว่าจะเสร็จ ก็เลยไม่สะดวกขึ้นช่วยน้องๆนะคะ วันไหนทันก็ขึ้น วันไหนไม่ทันไม่สะดวกก็ไม่ได้ขึ้นช่วยน้องๆเด้อนะคะ ติดตามคลิปแห้งได้นะจ๊ะ เลยเลยทำแต่คลิปแห้งค่ะ เมื่อเช้าตื่นมา โอ้โห ทุกคน อีโคกนี่มันจังไรเนอะ จัดมันหน่อยเนอะ แหม เปิดเข้ามา โอ้โห ไอ้เป๋ ไอ้ส้นตีน นะ ถ้ามึงจะ StreamYard น่ะ มึงโชว์หน้าเลย มึงอย่าโชว์หน้าแบบนั้น มึงเปิดกล้อง ไอ้สันดาน เปิดกล้อง นะ มึงสองคนนี่จังไรสุดๆนะ เป็นไง ไหนบอกจะเป็นคนดี ฮะ อีเลียมมันสอนมึงไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเนี่ย ฮะ มึงมาคุยเรื่องอะไรเนี่ย นะ เรื่องลงเรื่องเลีย มันสมควรไหม ฮะ ช่องมึง นี่มึงอย่าลืมนะ มึงมีลูกไม่ใช่เหรอ ลูกมึงไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ ฮะ อะไรของมึงกันวะเนี่ย ฮะ เออ เวลาเขาด่ามึงก็ว่า มึงก็รับกันไม่ได้นะ หาว่ามาด่ามึงนะ แล้วพวกกูเนี่ย พวกกูเนี่ย เป็นเมียฝรั่งแล้วมันหนักหัวพ่อหัวแม่มึงเหรอ ฮะ ไอ้ที่พูดเนี่ย มึงเคยเลียมาหมดแล้วใช่ไหมของไอ้เป๋อะอีโคก ฮะ ฮะ หน้ามึงถึงได้ หน้ามึงถึงได้อุบาทขนาดนั้น หน้ามึงถึงได้โปะไง ฮะ น้ำแบ้นไอ้เป๋อะ ฮะ ออกมาเป็นลิงอ่ะลูกมึงอ่ะ ฮะ ทำไมจะพูดไม่ได้ ก็สันดานปากมึงเป็นอย่างนี้นี่เล่า นะ เขาเลยจัดมึงไง ฮะ เนี่ย พาดพิงของคนอื่นๆ ไหน เนี่ย ขนาดหัวข้อ หัวข้อมันนะทุกคน มันยังเขียนว่าแมงดามารายงานตัว อ้าว ไอ้แมงดา เออ ต่อไปนี้กูจะเรียกมึงไอ้แมงดา ฮะ ไอ้สตีน นะ ยังมีหน้ามาขอกดลงกดไลค์ มึงเอาเวลาไปซักกางเกงในมึงหลุยติไอ้หลุยติงต้องมึงก่อนปะ ฮะ ฮะ ไอ้เหี้ยใส่มากี่วันเนี่ย ฮะ จะเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง ฮะ กางเกงมึงเนี่ย ซักซะมั่งเหอะ เวลายงเวลาเยี่ยวมันไม่ซึมออกนอกกางเกงมึงมั่งเหรอ ไอ้ผ้าผิวๆกางเกงติงต้องมึงเนี่ย ฮะ ไอ้โสโครก ฮะ พูดมาได้ทุกคนนะ เลียไอ้นู่นเลียไอ้นี่ เลียกงเลียกี่เลียหำ เออ ดูแม่งเดชจังไรกันไหมแหละทั้งผัวทั้งเมีย ฮะ อี อีนี่มึง มึงนะ พอเวลาเขาพูด โอ๊ย หนูโดนกระทำ หนูโดนกระทำ เขามาว่าหนู เขามาด่าหนู อีควายก็ดูมึงพูดเดี๋ยมึงพาดพิงถึงเขาเนี่ย ฮะ มึงไม่ ก็พวกมึงไม่ได้อย่างพวกกูไง ฮะ ของ ของเมืองนอกมันต้องดีอยู่แล้ว ฮะ มึงดูเดี๋ย มึงมึงก็ได้ของเมืองนอกไงแต่เหี้ยสุดๆใช่ไหมดูผัวมึงเด้ ฮะมึงก็ได้ผัวมึงแค่นั้นน่ะมันทำอะไรให้มึงนะอิจฉาไงเพราะอะไรมึงไม่มีปัญญามาอยู่ไง นะอีขี้ข้าได้เวลาสระหัวแล้วเหรอมึงอ่ะฮะฮะ มันมากี่วันแล้วอีส้นตีนนะโถอีโสโครก แม่ง จังไรจริงๆพูดออกมาได้เลียทุกซอกทุกมุมโอ้ยมันคงไม่น่าล่ะมันดูดจนนมมึงยานน่ะเห็นไหมน่ะ นะมันใช้ปากบานๆน่ะดูดนมมึงจนยานเนี่ยฮะอีควายนี่แล้วมันพูดตอนมันนั่งกินข้าวอีกนะได้ได้เลิกอาบน้ำนะไงเห็นไหมหัวหัวเพิ่งสระจากหัวมันสองสามวันนะหัวเพิ่งสระนะกินข้าวแม่งจะต้องด่า เอฟ ซี นะว่าคนนู้นคนนี้ก็มันจริงๆ การที่เขาบอกว่าลูกมึงอ่ะพูดไม่ได้ มึงเข้าใจความหมายไหมฮะไอ้พูดเป็นคำๆน่ะมันผิดปกติมึงเข้าใจไหมกูรู้ว่ามึงรู้อีโคกแต่มึงมึงก็แถไงมึงก็แถแถแถให้มันตลอดอีควายนะแถให้มันมีประเด็นนะอีขาเบียดนะอีนมยานโอ้โหขนาดคนเข้าไปเม้นใต้คลิปเขายังบอกว่าทำไมนมเธอโตจังว้ายอีโสโครกนะขนาด เอฟ ซี ใหม่มึงเข้าไปเม้นยังทักมึงเลย เอฟ ซี คนลาวด้วยนะทุกคนเขียนภาษาลาวทำไมนมเธอโตจังว้ายขนาดติ่งใหม่ๆนะนะ นี่คิดเอาทุกคนนะมันบอกว่าไงมาว่าลูกกูอ่ะก็จริงๆก็ลูกมึงพูดเป็นคำลูกมึงสี่ขวบจะห้าขวบแล้วนะจะเริ่มจะใกล้จะปหนึ่งแล้วนะนี่อนุบาลสองใช่ไหมเออมันใกล้จะปหนึ่งแล้วอะ เด็กเนี่ยนะมันต้องพูดได้เซบอกมึงเข้าใจความหมายไหม ไม่จำเป็นจะต้องพูดว่าแม่กินอะไรพ่อกินอะไรอันนั้นน่ะมันคือ step อื่น step แรกคืออะไรมึงเข้าใจ step ไหมเนี่ยอีควายฮะอีควายเออคุณต้องด่าเป็นภาษาลาวเนาะทุกคนเนาะเดือนต้องด่าภาษาลาวเนาะอีควาย ควายเออ มึงเข้าใจความหมายไหมความหมายคือ หนูชื่อเด็กหญิง งี้งี้งี้นามสกุลเด็กหญิงลิงนามสกุลอะไรขี้คังคากอะไรก็ว่าไป ถูกไหมคะอายุเท่านี้นะเออบอกไปนะไม่ใช่ว่า เงียว แม่ครับพ่อครับอะไร ฮะพูดได้เป็นคำๆอย่างเงี้ยมึงเข้าใจคำว่าพัฒนาการรู้พัฒนาการของเด็กไม่เหมือนกันแต่มึงอย่าโยนขี้ให้โรงเรียนหรือให้ครูนะการที่มึงลูกมึงจะดีได้สาเหตุมาจากพวกมึงนะมึงสองตัวต้องช่วยกันไม่ใช่เอาเวลามานั่งแดกและด่า เอฟ ซี นะอีควายมึงอย่าโทษ เอฟ ซี เอฟ ซี ดีๆเขาเข้าไปอวยเออเข้าไปเข้าไปแนะนำนะ เข้าเข้าไปบอกว่าอย่าทำแบบนี้นะพาลูกไปหาหมอซะนะขังคากพาลูกไปหาหมอซะขังคากนะเออให้ลูกทำแบบนี้นะน่ะไม่ฟังด่าเขาอีกอีสันดานอย่ามายุ่งอย่ามาเสือกเรื่องกูแน่อย่างนี้มันคืออะไรนะ เอฟ ซี อวยอวยมึงโอ้ยขอบคุณค่ะนะไอ้ส้นตีนเขาตอบไอ้ส้นตีนไอ้นะไอ้ขี้ทูดนะไอ้บักคุคีนะไอ้ตำตับตำปอดไอ้มาสีพ่อสีแม่มึงนะมึงมึงนี่แม่งนะ เฮียเฮียได้สุดทั้งสองตัวนะเฮียจังไรจริงๆมึงเข้าใจว่าเออผีแม่งจับมึงสองตัวมาเป็นผัวเมียกันน่ะนะนะคิดเอาละกันขนาดมันเปิด StreamYard มึงเปิดมาเพื่อ ฮะมึงเปิดมาทำไมนะโอ้โหอย่างงี้ไม่ต้องเออโชว์หน้าโถมึงมั่นใจมากเลยนะไอ้ไอ้ขี้ทูดเอาหน้ามึงมาโชว์เอาหน้ามึงไปรักษาเอาทาทานั่นก่อนนะซีมาน่ะมึงซื้อซีมามาทาไปหนังหน้ามึงอะไอ้เป๋นะไอ้บักบานนะไอ้ไอ้ขี้กากไอ้เกลื่อนไอ้เกลื่อนแดกหน้าไอ้โสโครกไอ้สกปรกไอ้น้ำไม่อาบแหมอาบน้ำครับมึงอะโสโครกแม้กระทั่งการกินนะช้อนกินก็เอาไปตักข้าวในหม้อตักเสร็จก็เอามาตักกินอาหารมึงเนี่ยนะโสโครกยังดีไม่ดีกางเกงในมันนะทุกคนของไอ้เป๋นะแม่งใส่อาทิตย์ละตัวนะ อากาศร้อนอย่างเงี้ยนะอากาศร้อนอย่างเงี้ยมึงยังมีการนะมานั่งใส่เสื้อผ้าซ้ำๆนะและการที่เขาจะว่าลูกมึงอะทำไมจะว่าไม่ได้ก็มึงถ่ายให้คนเขาเห็นเขาก็ต้องดูพฤติกรรมเนี่ยขนาดผัวมึงตัดคลิปตัดย่อยตัดกรณีอย่างลูกมึงโวยวายเวกวากเออเอกเอ่อพูดไม่ชัดหรือเอ่อหรือกวนมึงเวลามึงสองตัวทำคลิปผัวมึงก็ตัดแล้วทำไม บางครั้งตัดไม่ได้มันก็ต้องเห็นพฤติกรรมนะมันปิดปกปิดไม่ได้หรอกอีโคกนะและการที่มึงจะมาว่าเขาว่าว่าเออมาว่าลูกว่าพูดไม่ถูกพูดไม่รู้เรื่องอ้าวมันก็เห็นแล้วนี่เยี่ยวมันก็บอกได้นะเออเออกินนู่นกินนี่แม่ก็เรียกได้เหรอ ก็มึงเรียนมาแค่ปสองไงอีโง่มึงไม่เข้าใจนะทั้งสองตัวพัฒนาการคือการที่จะต้องมีการเอ่อไปมากกว่านี้นะเรียนรู้มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าจมอยู่ที่เดิมนะ หรือการกระโดดชนกำแพงนั่นคือพัฒนาการของลูกมึงใช่ไหม ใช่ไหมหรือหม้อบาดกีนั่นคือพัฒนาการใช่ไหมพัฒนาการให้พ่อให้พ่อให้แม่หายอดโอนใช่ไหมโถอีควายอีควยอีโสโครกขาเบียดนะอีลูกแม่ไม่รักนะอีขี้ขโมยตั้งแต่เด็กไปโรงเรียนก็ไปขโมยเขาไปตีเขาไปหยิกเขามือนะมันมันน่ะมาตอแหลตั้งแต่เด็กกับมึงอ่ะกูจะบอกให้เลยอีนะอี อีอีอีลักลอบเข้าประเทศนะอีนั่งเรือพายมาประเทศไทยนะอี เขาเรียกอะไร อีปอสองเฉพาะมึงนะคะ ไม่เกี่ยวคนอื่น อีปอสอง อีปอสองกินขี้หมานะทำกินขี้หมาแดกนะโถอีสกปรกนะอีปากหมา อีขาเบียด อีอีหน้าปุ อีอี beauty blogger นะ อีสวยแค่ห้านาทีนะโอ้ยอีหัวมัน นะ อีหน้าหมู เอาเอาอะไรอีกทุกคน เอาอะไรอีกบอกมา นะแหม นั่งกินข้าวทำเป็นโถใส่ใส่ชมพูโถอีนมยานนะอีขาเบียดนะ อีดัก อีดัก อีดักใหญ่นะ เดินนี่หืม เหมือนเหมือนอะไรคะ เหมือนอะไรติดอยู่ที่วางวางกี่มันน่ะ เดินโอ้โหนะหมดสภาพมึงอะนะมึงอะหมดสภาพนะไม่มีการที่มึงกลับมาผอมหรอกกูจะกูอะ กูดูถูกมึงเลยนะอีปากหมา นะ ทุกคนนะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ